สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Atlantica Online นั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับในวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเลื่อนขั้นในส่วนของตัว skill food กันนะวิธีการเลื่อนขั้นนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นั่นเองเนาะจากเลเวล1เลเวล2ทำยังไงนะครับถ้ามี quest ขึ้นมานะครับให้เรากดที่ quest เลยก็ได้นะจะมาที่ NPC ตัวนี้หรือเปิด minimap ก็ได้นะครับจะอยู่บริเวณ map ตัวนี้นะครับเนาะเอเชียนะครับแล้วก็อยู่บริเวณด้านล่างตรงนี้ท่านผู้ชมครับตรงนี้เลยนะกลางๆ map หน่อยนะก็เดินมาหา NPC ตัวนี้ได้นะครับแล้วก็เปิดขึ้นมานะครับ นี่ก็จะมีหลากหลายในส่วนของข้อมูล skill ที่เราสามารถ craft level ได้หรือว่าการเลื่อนขั้นเลเวลนั่นเองท่านผู้ชมครับ อันไหนที่สามารถเลื่อนได้นะครับหรือ craft ได้ก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับแล้วก็ใช้เงินนะครับเรากดใช้ปุ๊บมันก็จะทำการเลื่อน skill เลยนั่นเองท่านผู้ชมครับแต่อันที่เราอาจจะเลื่อนก็คืออันนี้ใช่ไหมท่านผู้ชมครับเนี่ยอันเนี้ยมันยังเลื่อนไม่ได้มันยังเลื่อนไม่ได้เพราะอะไรนะครับมาดูเงื่อนไขด้วยนะ craft level นะครับตอนนี้เลเวล1ที่ต้องการนะครับแล้วก็ต้องใช้ตัว EXP ตรงนี้ด้วยนะครับนี่ ตอนนี้เรามีไม่พอแล้วมันใช้42นะครับเรามี40แล้วก็อย่าลืมมาดูตรงนี้ด้วยนะ เนี่ยครับตัวนี้จะเป็นเหมือนตัวสิ่งของที่ใช้นะครับอย่างเช่นเนื้อหมูหรืออะไรแบบนี้นะครับก็หาให้ครบนะครับไปซื้อที่เมืองได้นะอย่างเช่นถ้าเราแบบอยากจะซื้อนะพวก item พวกนี้นะครับ ให้เราเปิดแผนที่เลยนะครับมาที่เมืองใกล้ๆตรงนี้ก็ได้นะคลิกขวาแล้วก็ทำการ teleport มาแบบนี้ท่านผู้ชม นี่ teleport มาที่เมืองเลยนะครับมาที่เมืองอ่ะมันจะมีตลาดหรือ market ที่เราสามารถเปิดได้เนาะเนี่ยครับ market เนาะแล้วก็เข้าตัว market ตรงนี้ท่านผู้ชมครับแล้วก็มาที่ซื้อ เลือกเลยนะครับเราจะซื้อ item อะไรอย่างเช่นเราจะซื้อ food ใช่ไหม เรามีจะซื้อเห็ดซื้อเนื้อสมมติว่าซื้อเนื้อหมู เราเลือกที่เนื้อหมูก่อนนะครับแล้วก็ใส่จำนวนที่ต้องการสมมติต้องการ10กดทำการซื้อกดใช่เพียงเท่านี้นะครับได้เนื้อหมูมาแล้ว แล้วก็อีกอันนึงถ้าสมมติว่าเราต้องการอันนี้นะ อีก10นะครับเรากดซื้อ แบบนี้นะครับเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ตัว quest เนี่ยถ้าเรากดมันก็จะ teleport ไปด้วยนั่นเองท่านผู้ชมครับเผื่อใครติดตรง quest นี้นะตอนแรกก็เอ้ยงงเหมือนกันว่าทำไมไม่สามารถผ่านได้สักทีนึงนะครับอันนี้เป็นมือใหม่ในการเล่นเกมนี้เหมือนกันนะ แล้วก็ให้เรามาตรงนี้ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราติด level EXP อยู่ใช่ไหมครับเราทำยังไงนะ level EXP นะครับให้เรากด Ctrl K ขึ้นมาอันนี้จะเป็นเมนู craft หรือ ให้เรามาที่ My Info นะครับแล้วก็มาทำการ เลือก skill การสร้างตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับแล้วก็เลือกที่ Food เนาะเราสร้างในส่วนของตัวเกี๊ยวก็ได้นะเพื่อทำการ ปั๊ม EXP ตัว skill ขึ้นมานั่นเองท่านผู้ชมครับก็ทำการสร้าง ตรงนี้ท่านผู้ชมกดใช่ เมื่อทำการสร้างเรียบร้อยแล้วนะครับตัวระบบนะครับมันยังไม่สร้างให้เราหรือยังไม่ craft ให้เรานะเราต้องไปต่อสู้กับ monster นะครับก็ให้เปิดแผนที่กด M ขึ้นมานะครับแล้วก็เลือกไปจุดที่มี monster อยู่ ตรงนี้ก็ได้แล้วก็ทำการ teleport ไป เพื่อความรวดเร็วไงเราสามารถ teleport ไปได้นะครับแล้วก็ เข้าไปต่อสู้นะครับเนี่ยเลือกมอนหนึ่งตัวนะครับเพื่อทำการต่อสู้เลย เข้าไปต่อสู้ปกติเลยนะครับ เพื่อทำการเลเวลตัวเนี้ยเปอร์เซ็นต์มันจะได้ขึ้นนะครับ ตีแบบปกติได้เลยนะท่านผู้ชม easy easy อยู่แล้วตรงนี้ไม่ได้แบบซีเรียสอะไรมากมายเนาะ นี่โอ้โดนไปหลายกระบวนท่านะท่านผู้ชม มาครับตาผมแล้วบวกกันให้ยับยับ จบแบบรวดเร็วอยู่แล้วนะตรงนี้นี่ครับ เก็บของเฟิบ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  เฟิบ นะ แล้วก็ทำการเก็บของนะครับ turn เก็บของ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 เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมครับ นี่ ก็จบนะครับ พอตรงนี้จบเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราไปด้านซ้ายบนนะครับ ตรงนี้เห็นปะเราสามารถกดรับเกี๊ยวเราได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ โอเค เกี๊ยวหน้าตาเหมือนซาลาเปาเหมือนกันนะ <laughs> โอเคครับ ทีนี้ให้เราไปไต่ที่ quest แล้วกดใช่นะ โอเค แล้วก็มาที่ตัว quest นะครับ แล้วก็ดูตรง food นะครับ ตอนนี้ EXP เริ่มเป็น 60 แล้วนะครับ EXP อันอื่นๆก็เช่นกันเนาะ เราต้อง craft พวกเกาะ เราจะได้ EXP เกาะมานะครับ แต่ตอนแรกมันเลื่อนขั้นได้เลยเนาะ มันใช้ item ตามนี้เนาะ เดี๋ยวลองcraft อันนี้เลื่อนเกาะแล้วนะครับ พอเลื่อนอันถัดมานะครับ ก็ใช้ของเพิ่มเติมขึ้นมาเนาะ อันนี้สามารถเลื่อนเลเวล skill ได้แล้วนะครับ นี่ ก็โอเคแล้วนะครับสำหรับเลเวลตรงนี้ ภารกิจก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับเนี่ยเราสามารถรับตัว quest ถัดไปได้แล้วนะเผื่อใครติดแบบผมที่ติดอยู่นะ ตอนแรกก็งงเฮ้ยมันทำยังไงวะสามารถเลื่อน ขั้นไปขั้นถัดไปยังไงได้บ้างนะท่านผู้ชมครับ นี่ก็จะเป็นวิธีการเนาะในส่วนของการเลื่อนเลเวล craft ในส่วนของตัว food นะครับหรือว่า skill การ craft นั่นเองท่านผู้ชมครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการตีบวกนะครับแล้วก็การ craft item ต่างๆ เพิ่มเติมนะครับ ทีนี้ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ในส่วนของการ craft item เพิ่มเติมนะครับ จริงๆการ craft item เราสามารถเปิดเมนู game info แล้วก็ item ตรงนี้เราสามารถ craft ตรงนี้ก็ได้นะ เลือกหมวดหมู่ที่เราจะ craft นะครับแล้วก็มันจะมี item ที่ใช้อยู่นะครับ บางอันเรายังไม่รู้จักก็ยังไม่แนะนำนะครับผมเอาอันที่เรารู้จักนะก็จะสามารถ craft ได้ เช่นตัว ที่ผมจะ craft บ่อยๆ ก็คือตัวนี้นะครับ จะมีวัตถุดิบอยู่นะ บางอันเหมือนถ้าเรายังไม่ได้เรียนรู้อ่ะมันก็จะไม่ขึ้นวัตถุดิบ จริงๆจังๆมาให้เรานะครับ ประมาณนั้นนะ แล้วก็จริงๆเปิดได้อีกอันหนึงก็ตรงนี้นะครับ skill การสร้างนะครับเขาจะบอกเลยนะว่าเรามีความรู้เกี่ยวกับอาหารประเภทไหนบ้างนะครับนี่เขาจะมีบอกอยู่นะ แล้วก็จะขึ้นพวกวัตถุดิบต่างๆ ขึ้นมาให้เราท่านผู้ชมครับ การ craft พวกนี้เหมือนกับตอนที่เรา craft ปั๊มเลเวล EXP เลยนะครับ แล้วก็กดสร้างแบบนี้ท่านผู้ชมครับ ถ้าวัตถุดิบเพียงพอนะ ตอนนี้วัตถุดิบไม่เพียงพอนะครับ เดี๋ยวดูอันที่วัตถุดิบเพียงพอน่าจะมีแค่ อันนี้มั้ง เพราะว่าเราซื้อมาเยอะ อันนี้ได้ อันนี้ได้ โอเค กดสร้างแล้วกดใช่นะครับ แล้วก็ทำการไปสู้กับ monster นะครับ เหมือนกันเนาะ เหมือนกับตอนที่เขาเรียกอะไร เรา craft level skill เอา EXP ครับ เหมือนกันเนาะในการ craft อาหารอื่นๆ หรืออะไรแบบนี้นะครับเนี่ย แล้วก็กดเข้าไปตีเลย ปึ๊บ เมื่อเข้ามาตีแบบนี้เรียบร้อยใช่ไหมครับ เราก็ทำการตรงนี้เลยท่านผู้ชม นี่ครับเข้ามาตีเหมือนเดิม โอเคครับ ไปครับ อันนี้คราฟให้ดู2รอบนะเผื่อคนยังงง แล้วก็มา craft กันต่ออีกรอบหนึ่งนะครับ นี่เรียบร้อยครับ แล้วก็เก็บของนะ เพื่อเสร็จสิ้นภารกิจ เก็บสิปึ๊บมาเก็บของกันครับเรียบร้อยครับ หลังจากเก็บของตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ระบบก็ทำการรับของเหมือนเดิมนะ นี่ครับปึ๊บ แล้วก็ craft เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สามารถเปิดดูได้นะ ของที่เรา craft มาท่านผู้ชมครับ ตัวนี้ก็จะบอกนะว่าเพิ่มอะไรบ้างนะครับ เพิ่มในส่วนของการรีเลือด 60% นะครับ แล้วก็ในส่วนของ magic นะครับ 450% อะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมครับ อาหารอะไรแต่ละประเภทก็จะบวก status ที่แตกต่างกันไปนั่นเองเนาะแต่ทีนี้เราไปพูดถึงในส่วนของการอัปเกรดอาวุธเบื้องต้นกันบ้างครับ ต่อมาท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตีบวกไอเทมเบื้องต้นกันบ้างนะครับผมให้เราทำการเปิดกระเป๋าขึ้นมาเลยเนาะก็จะมีตัวหินตัวนี้นะครับ สามารถตีบวกได้ก็คือในส่วนของตัว Enhanced Stone นะครับทำการคลิกขวาได้เลยนะครับ แล้วก็จะเลือกในส่วนของตัวไอเทมที่ตีบวกนะครับ เลือกเลยนะ นี่ครับเหมือนจะใช้ไอเทม2ชิ้นเนาะแล้วก็ใช้หินตัวนี้นะครับ เพื่อทำการตีบวกนะ เราสามารถกด ตีบวกได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการแบบนี้ท่านผู้ชมครับนี่ครับรอโหลดแป๊บนึง ตีบวก1นี่แบบติดแบบ easy อยู่แล้ว นี่ครับมีบวก1 2อันนะครับเราถึงจะตีขึ้นบวก2ได้นะถ้าเรามีบวก1 1อันนะครับเราไม่สามารถตีขึ้นบวก2ได้นะครับจะใช้ในส่วนของตัวไอเทม2อันเนาะแล้วก็ใช้หินเพิ่มเติมนะอ่ะกดตีบวกดูอันนี้ test ตีบวกให้ดูเลยท่านผู้ชมครับ บวก2จงมา ฟึบเรียบร้อยนะครับถ้าสมมติว่าเราอยากจะบวก2นะครับเราต้อง ทำไอเทมขึ้นบวก2 2ชิ้นนะครับเราถึงจะตีบวก2ได้นั่นเองท่านผู้ชมครับอันนี้จะเป็นวิธีการตีอันแรกนะ อันต่อมาท่านผู้ชมครับให้เรามาที่โรมนะครับเราดูที่ map ได้เลยนะเลือก map ทางด้านขวาบนตรงนี้ท่านผู้ชมครับแล้วก็มาตรงเมืองโรมตรงนี้เนาะคลิกขวา teleport มาได้เลยแล้วก็เดินมาบริเวณแถวๆนี้นะครับนี่ดู cursor ด้านขวาบนนะครับแถวๆนี้ที่มันมีแสงกระพริบกระพริบอยู่นะแล้วก็มาคุยกับ NPC ตัวนี้ท่านผู้ชมครับถ้าเรา มีไอเทม
If you entrust your equipment to me,
ตัวนี้เนาะไอเทมที่ใช้ในส่วนของ
you've got nothing to worry about.
Enhanced Stone นั่นเองท่านผู้ชมครับถ้าเรามีไอเทมนะตอนนี้เราไม่มีตัวไอเทมนะครับยังไม่สามารถตีบวกตรงนี้ได้นั่นเองท่านผู้ชมครับอันนี้จะเป็นวิธีการตีบวกเบื้องต้นเท่านั้นเองเนาะทีนี้ท่านผู้ชมครับก่อนที่จะจากกันไปนะครับเดี๋ยวแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับใครที่ยังไม่มีกิลนะครับแนะนำให้หากิลอยู่ท่านผู้ชมครับเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงตัว buff ตรงนี้ท่านผู้ชมครับถ้าเรามีกิลอยู่นะครับเลเวลกิลขึ้นนะครับเราก็จะได้ buff จากกิลด้วยอย่างเช่น Attack Power ตรงนี้นะครับเห็นว่า guild level นะครับตอนนี้มีผลบวก 9% นะครับจากโบนัสปกติด้วยนะมีโบนัสปกติบวก 40 นะครับแล้วก็ตัว guild level เพิ่มเติมอีกนะครับแล้วก็ตรง workload ตรงนี้ท่านผู้ชมครับ นี่ครับก็จะมีบวกอีก 9% เนาะถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับเพียงแค่ทุกท่านเข้ามาในกิลเนาะนะครับผม Attack Power ก็จะเพิ่มขึ้นเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในวันนี้เนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ